เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับการแถลงข่าว Miss Universe Phra Nakhon Si Ayutthaya สองพันยี่สิบห้า ปลุกเสน่ห์แห่งแผ่นดินกรุงเก่า จัดขึ้นที่ The Wonder Blue Classic Boat House จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งได้มีการจัดการประกวด Miss Universe Phra Nakhon Si Ayutthaya สองพันยี่สิบห้า และมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ โดย สอง PD คนสวย คุณหลับปุ๋ย-ณภัทรลดา ดอกพวง และคุณศศิมา เทียมตี คุณลูกตาล จัดงานแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่ภายใต้คอนเซ็ปต์ Timeless Elegance of อยุธยา ถ่ายทอดเสน่ห์แห่งแผ่นดินกรุงเก่า อารยธรรมอันทรงคุณค่าสู่เวทีระดับประเทศ ซึ่งบรรยากาศภายในงานเปิดตัว Miss Universe Phra Nakhon Si Ayutthaya เปิดตัวด้วย PD คนเก่งคุณหลักปุ๋ยและคุณลูกตาลล่องเรือตัวอย่างยิ่งใหญ่ ในงานนี้ได้รับเกียรติจากท่านสมทรง พันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานในพิธี และคุณขจร เจียรวนนท์ผู้บริหารบริษัททูลิสซิ่งจำกัด ร่วมด้วยความร่วมมือทุกภาคส่วนภาครัฐ ภาคเอกชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายในงานมีการเปิดตัวผู้เข้าประกวดพร้อมเดินโชว์และแนะนำตัวอย่างสง่างามซึ่งเวทีมุ่งผลักดันสาวงามจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ไปไกลถึง top สาม เวทีระดับประเทศ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า ด้วยจุดยืนที่ชัดเจน เวทีนางงามไม่ใช่แค่ความสวย แต่คือพลังในการขับเคลื่อนสังคม สี่ เป้าหมายหลักของเวที Empowerment of Women เปิดพื้นที่ให้ผู้หญิงแสดงความสามารถและภาวะผู้นำ Social Impact สร้างแรงบันดาลใจ พร้อมขับเคลื่อนสังคมด้วยโครงการจิตอาสา Economic Development ส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นผ่านวัฒนธรรมท่องเที่ยว และสินค้า โอ ท็อป Public Private Partnership สร้างเครือข่ายพัฒนาจังหวัดอย่างยั่งยืน ซึ่งเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้เข้ารอบจะร่วมกิจกรรมเก็บตัวในวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
ก็วันนี้ขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ จากภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะ วันนี้ก็จัดงานที่จังหวัดอยุธยานะคะ ที่ The Wonder Blue ค่ะ ก็เป็น destination ใหม่นะคะ ที่เราคิดว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ ที่คนยังไม่ค่อยจะรู้จักค่ะ ก็อยากจะสนับสนุนท้องถิ่นนะคะ โดยโดยเอ่อเราสองคนนะคะ ก็อยากจะสนับสนุนการท่องเที่ยวนะคะ ร่วมกับภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะ
อย่างการประกวดครั้งนี้ครับเป็นคอนเซ็ปต์ยังไงครับในอยุธยา
อ๋อ คอนเซปต์ครั้งนี้นะคะจะเป็น Timeless Elegant of อยุธยาค่ะ คือสวยด้วยฉลาดด้วย แล้วก็ empower ให้อยุธยาค่ะ ยกระดับให้อยุธยาไม่ใช่เป็นภาพจำเก่าๆนะคะ ต้องควบคู่ไปกับสมัยใหม่ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีความพิเศษในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
เอาการท่องเที่ยวมาร่วมจอยด้วยเหรอคะยังไงบ้างคะ
การท่องเที่ยวร่วมจอยก็คือปกติแล้วค่ะ เวลาเราเที่ยวเนี่ยเราจะรู้จักกันอยู่แค่ไม่กี่วัด แต่อย่างที่รู้นะคะว่าอยุธยามีวัดเยอะมาก เราก็อยากจะเปิดเส้นทางใหม่ๆ ให้นักท่องเที่ยวที่ยังไม่รู้จริงๆวัดแถวเนี้ยนะคะ ยังมีอีกหลายวัดที่สวยมากรอการค้นพบอยู่ค่ะ ก็จะขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะนำทางให้บุกเบิกให้ไปสู่วัดสวยๆที่ยังไม่มีใครเข้าถึงนะคะ แล้วก็พีดีค่ะ
ได้ <laughs> อาจจะต้องแบบมาสู้กับแม่นิดนึงก็ไม่ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็อยากให้พกความมั่นใจมาเยอะๆเนาะแล้วก็เตรียมตัวเองมาให้เต็มร้อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ ว่าเมื่อกี้คือ แปด ท่านเท่านั้นหลังจากจาก เอ่อตอนนี้ยังไม่ปิดรับสมัครด้วยนะคะ ก็อาจจะแบบคิดไว้ว่าน่าจะถึงแบบ ยี่สิบ คนเลย ใครที่พร้อมนะคะ อกหักมาจากไหนนะคะ แม่แม่จะปลอบใจค่ะ
เดี๋ยวรับจบเองค่ะ
การเก็บตัวของเราก็จะค่อนข้างเข้มข้นค่ะ วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ส่วน final ของเราก็เป็นคืนวันที่ ยี่สิบสอง เลยค่ะ
และน้องๆผู้เข้าประกวดที่มาเปิดตัวในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เปล่งประกายกันทุกคนนะคะ เห็นความ empowering ของทุกคน แล้วก็ความตั้งอกตั้งใจของทุกคนค่ะ ก็หวังว่าใครที่พร้อมนะคะ แล้วก็อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราค่ะ ปุ๋ยกับลูกตาลก็พร้อมจะผลักดันทุกคนนะคะ ไปสู่เวทีใหญ่แล้วก็เวทีระดับโลกก็เป็นปีแรกเนาะจากการที่เราแบบเพิ่งเข้ามาทำในวงการนี้ค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวคือปุ๋ยก็เป็นนางงามมาก่อน ทีนี้ก็จะเข้าใจค่ะ ในเบื้องหลังนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยออกหน้ากล้องแล้วตัวเองต้องรู้สึกยังไง แบกรับความกดดันยังไงนะคะ เราก็อยากจะดูแลนางงามของเราให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องแบบรู้สึกว่าบกพร่องหรือว่าจะมาเสียใจทีหลัง เพราะว่าการขึ้นเวทีใหญ่ครั้งเดียวครั้งเดียวของเขาในชีวิตเนี่ยที่จะเป็นภาพจำของเขาไปตลอดชีวิตอะคือปุ๋ยรู้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงและพร้อมที่จะผลักดันไปสุดสุดๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่คิดว่าอยากมาลงประกวดไม่มีพี่เลี้ยงนะคะ ขอให้พกใจมาอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าปุ๋ยกับตานะคะ ยินดีจะช่วยน้องๆนะคะ ขับเคลื่อนน้องๆแล้ว support น้องๆเต็มที่ค่ะ มาตัวเปล่าได้ค่ะ หน้าผมมาเดี๋ยวพีดีช่วยขย่มให้ค่ะ
จุดแข็งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่น้องๆผู้เข้าประกวดจะต้องมาลง
สมัครที่นี่จุดแข็งของเราคืออะไรบ้างคะ
เออจะเรียกว่ายังไงดี เรียกว่าทีมหลังบ้านเราแน่นแล้วกันค่ะ พร้อมที่จะ support น้องๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าเออจะไม่เคยประกวดมาเลย หรือว่าจะประกวดมาแล้ว แต่ว่ายังอยากได้มงอีก ยังอยากเอ่อต่อยอดความสำเร็จของตัวเองค่ะ จากเอ่อเข้าไปแล้ว top สิบ หรือ top ห้า top ยี่สิบ top เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่ามาจากไหนก็แล้วแต่ค่ะ ปุ๋ยกับตาลก็พร้อมจะผลักดันให้ไปเอ่อสู่เวทีระดับประเทศให้ได้ค่ะ แล้วก็ไประดับโลกต่อไปค่ะ
ค่ะแล้ว ค่ะแล้วก็จุดแข็งอีกอย่างนะคะ คือเราโชคดีมากค่ะที่เวทีของเรานะคะ ได้รับการร่วมมือสนับสนุนจากทางสามภาคส่วนด้วยกันค่ะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ชุมชนนะคะ ก็คือไปด้วยกันค่ะ โครงการโตไปด้วยกันนะคะเพราะมั่นใจอยู่แล้วว่านางงามของเรานะคะ ผ่านมือเราไปค่ะ อย่างน้อยนะคะ top ห้าแน่นอนค่ะ ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่อย่างน้อยค่ะ ไม่อย่างน้อยค่ะ ต้องเอามงกลับมาอยุธยาเท่านั้นค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับน้องๆผู้เข้าประกวดรวมไปถึงหลายๆคนที่อยากจะมาประกวดที่เวทีนี้ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปค่ะว่ายังไม่ได้ปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการนะคะ ก็จะเปิดถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะ จริงๆ คืออยากจะเปิดแบบยาวๆไปเลยนะคะ แต่ว่าก็เอ่อคนที่สมัครมาก่อนนะคะจะน้อยใจค่ะอ่ะ ก็ปิดไว้แค่นี้ดีกว่าค่ะ ก็เรียนเชิญน้องๆนะคะ ทุกคนที่สนใจค่ะที่จะเข้าประกวดกับเรานะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปค่ะว่าปุ๋ยกับตาลพร้อมที่จะดูแลทุกๆคนเป็นอย่างดีค่ะ ก็เรียนเชิญมาสมัครได้เลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะก็เก็บตัวนะคะวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ส่วน final ก็จะเป็นวันที่ สิบสอง ที่เซ็นทรัลอยุธยาค่ะ